สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ เก้า เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครที่ยังรับไม่เป็นดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ การแจกของเรา วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ กดติดตามไว้ ส่วนใครที่คิดจะบอกเวลาเพื่อน ขอความกรุณาอย่าบอกเวลาเพื่อนเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> มัน มัน มันไม่โอเคกับ มันไม่โอเคกับเพื่อนคนที่ดูคลิปด้วยกัน แล้วก็มันไม่แฟร์ มันไม่โอเคกับเจ้าของช่องเท่าไหร่นะคะ ใครที่คนที่เขาอยากได้อะ เขาก็ต้องดูเองกันนะ ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจคลิปแจก Wallet ไม่นานนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จ ช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ